มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผบ.เหล่าทัพอวยพรวันเกิดบิ๊กป้อม เผยปีนี้ไม่ได้เปิดบ้านค่ะ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมนะคะ มีรายงานข่าวว่าพลเอกชัยชาญช้างมงคล รมช.กลาโหม นำพลเอกณัฐอินทรเจริญ ปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผบทสส พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก ผบทบ พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ผู้บัญชาการทหารเรือ พลอากาศเอกแอร์บูสุทธิวัน ผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะ เข้าอวยพรวันเกิดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ล่วงหน้าก่อนวันเกิดจริง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ อายุครบ เจ็ดสิบหก ปี มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด โดยเป็นเพียงคณะเล็กระดับผบ.เหล่าทัพนะคะ ที่เข้าอวยพรเท่านั้น ไม่มีการนั่งพูดคุยหารือเพื่อเว้นระยะห่าง ตามมาตรการทางสาธารณสุข จากนั้นพลเอกประวิตรได้ร่วมประชุมครม.ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะ อย่างไรก็ตามปีนี้พลเอกประวิตรไม่เปิดบ้าน ไม่รับการอวยพรวันเกิด เนื่องด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า และทำตามมาตรการของสธ.นะคะ ซึ่งที่ผ่านมามูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัดได้จำกัดผู้เข้าไปในพื้นที่อย่างมาก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ